สวัสดีทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae แจ้งข่าว FC น้องไรอัลกาจบัณฑิต
Let's go!
วันนี้แอดมินมีภาพบรรยากาศน่ารักสดใสจาก IG Story ของน้องไรอัลกาจบัณฑิตนะครับ ที่น้องลงไว้เมื่อวานวันที่ 31 ธันวาคม 2566 นะครับ บรรยากาศน่ารักสดใสมาก เราไปรับชมรับฟังด้วยกันเลยครับ
ช่วงเวลาพิเศษ ช่วงเวลาที่แสนวิเศษ และไม่มีวินาทีใดที่มันจะดีกว่านี้ ทุกโมงยามที่แสน
Let's go!
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย